วันนี้ขากล้องไม่ได้เอามานะครับ
เร็วไปดิเอโทษ เร็วไป รอดูเอ
100 ลูกครับเรายืนดู
โอ้มาถึงนอกเขตที่
เอาเรายืนดู100 ลูก
ไป100 ลูก
เอา100พอดีโอ้
มีเสียงตบมือด้วยเหรอ
ผมถามความรู้สึกหน่อยทำไมไม่เข้าวงนี้
มันมีสายรับอยู่
เฮ้ยรองเท้าใครสวยเนี่ยไอ้เราแน่นอนเลย รู้เลยเนี่ย รู้จักเบอร์ รู้จักเบอร์แล้ว เอใส่ได้เหรอ โอ้โหมองทรงก็รู้แล้ว
ยาว27
ถึงไปถึงเว้ย ลืมเอามีดมาเหรอ ฟันหมดแล้วไม่คมแล้ว เด็กๆมาเล่นกันให้เด็กๆกันเด็กๆ อันนี้ฐานกล้องใส่แท็บเล็ตนะครับไปลองคาราโอเกะ
กลับแล้วเหรอพี่ใหม่
เอาดิพี่ ผมว่ากล้องผมใส่ไม่ได้นะพี่ที่จะใส่แท็บเล็ตแล้ว
เร็ว
กล้องได้ต้องแนวตั้ง
แล้วนี่ของใครอ่ะ
ได้
ไอ้คนเรื่องของเขาเนี่ยตังค์ผมหาตายแล้ว
โอ้โหโดนนักแข่ง
ไง
โดนนักแข่งเฉย
หมายมา
ทำไมไปวง
เดี๋ยวยกไปเดี๋ยวยกไปแล้ว
มา บอกแล้วสายรับเห็นโอ้ยทำไมทำอย่างนี้
น่าเลิกดีพี่เก็บตอนเลย เนี่ย เฮียกี่โมงอะ
เลย
กี่โมงอะ นายก8 นาทีนะ
โอ้โห
โอ้ยพี่ใหม่ก็ไปเสียบแล้วพี่ใหม่ก็ไปเสียบแล้ว
มันจะเบียดอยู่นะ ฝีเท้ากูดีมาก
จาน
โอ้พี่มนิดอะไรเนี่ย อ๋อ
อะไรอ่ะ โอ้โห
เอาแล้วว่าเอาแล้วว่า อยู่เด่นอยู่เด่น กูโดนเขาเบียดกันแล้ว ยก ยก ยก
เพื่อนกูก็ไม่ได้ลูกกูก็ไม่ได้ลูก
ได้แล้ว
ไปยืนเกะกะทำไม
เออลูกก็ไม่ได้ไปเท้าเอวมองเนี่ยแหละ
ไปยืนเกะกะทำไม
เอาไว้ตีตัวนานหน่อยไว้ตีตัวนานหน่อย
เอ้นักเต้นเขาไม่มาเหรอวันนี้ผมจะไปเต้นล่ะ
พอไปเถอะ
ถึงฟันแล้วเว้ย เฮ้ยสวยเว้ยเปิดทางนี้เว้ย
เรื่องเงี้ยบอกให้ผมอย่างนี้เขาก็อย่างนี้อย่างนี้เอาบ้าง เฮ้ยส่งให้เพื่อนผมมั่งเลย
<laughs> ไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยหมดขึ้นแล้วอ่ะ
จะใกล้ขึ้นแล้ว
ก็ว่าอย่างนั้น
ใช่ พวกทหารกองเกินอ่ะ รอดพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาโอ้โห มาได้แล้วก็เสียเลยเนี่ย
พอส่งให้ก็เตะทิ้ง
แต่ทิ้งเฉยอ่ะ
การทหารกองเกินน่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ
สวยจริง
ยืนไปพี่ตึง
มาไงเนี่ย
โอ้ย
งัดไปเลย
กูจะไปคางผมมาดิ งัดพอดีเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวพลาม
เปลี่ยนพี่เอ๋
เอาอยู่ตึงเว้ยสุดยอดไอ้ตึงเว้ยเอ้า
เอาเนี่ย
โอ้ หยุดนานไว้เครื่อง
เย้
อ้าว โอ้ พอได้พอได้ โอ้ย จานกระซุกโอ้โหสวยแล้วเมื่อกี้น่ะโดดไม่เต็มเลย
ขวากำลังด้าน
โดดไม่เต็มเลย
ลูกนี้มีทั้งโดดทั้งเยี่ยมนะตบก็ไม่หยุดไม่หย่อนนะ โอ้โหใหญ่
หลังเฮีย ได้แล้วก้าวเดียวได้แล้ว
โอ้โห ลูกอย่างนี้ส่งมาผมทันที
เปลี่ยนเงี้ยโดน
ไป
เตะเขาด้วยเหรอ
สวยจงสวย ไม่ได้กินหรอกพวกนี้ไม่ได้กินหรอก
ไม่เบาหน่อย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 วะ โอ้ได้แล้วเว้ย ไม่จริง
โอ้พอมานี่มาเป็นรุดเลยนะ
โอ้ย เดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวมาปราบตรงนี้หน่อยเดี๋ยวมาตรงนี้ เดี๋ยวมาตรงนี้
นี่
เฮ้ย เข่าดีเว้ยเข่าสวยนะเว้ย
จัดเต็ม
เออเข่าสวยเว้ยของเข่าเดี๋ยว
เอ้พี่นนท์มันก็ถ่ายได้อยู่นะ
ไปแล้วถ่ายอยู่
แม่อันนี้มันก็ใส่ได้นะ
มันได้ไหม
ใส่แนวตั้งไง
ได้ยังไง เดี๋ยวตั้งได้เดี๋ยวตั้งได้พวกแคบไปดิ
นี่ไง
โอ้ยโง่แท้ โง่จริงๆเลยฮะ เดี๋ยวอัดใหม่นะครับเดี๋ยวน้องปืนมาเฉลยให้แล้วครับ